สวัสดีค่ะ ดิฉันศิริพรปัญญาเสนหัวหน้าศูนย์ประสานงานองค์กรภาคประชาสังคมจังหวัดลำปางหรือสปสจนะคะ ได้รับโอกาสจากสคสโดยดรวณีจิตประทีปให้มีการสำรวจกลุ่มเปราะบางตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนร้อยรายนะคะ ในบทบาทภารกิจของศูนย์ประสานงานจังหวัดลำปางนะคะ ได้มีการสำรวจกลุ่มเปราะบาง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สาม กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มคนพิการ กลุ่มผู้สูงอายุ และก็กลุ่มผู้หญิงนะคะ ซึ่งเป็นวัยแรงงานนะคะและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เช่นกันนะคะ เราได้รับมอบหมายให้มีการทบทวนร้อยรายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสำรวจใหม่จำนวน ห้าสิบ ราย รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ รายนะคะ จากการสำรวจที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีการทบทวนนะคะกลุ่มเปราะบางพบว่านะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการช่วยเหลือโดยภารกิจนะคะ ได้ดำเนินการร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะคะ โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข และก็ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่อยู่ในภาวะยากลำบากไปบ้างนะคะ ในบางส่วน และก็จากการทบทวนเช่นกันนะคะ เราก็พบว่าในพื้นที่อำเภอเมืองโดยเฉพาะตำบลบ่อแฮ้วนะคะ เราได้พบนายวุฒิจอมวงศ์นะคะ เป็นชาวบ้านนะคะ เป็นผู้พิการในพื้นที่บ้านป่าเหียงนะคะ และนอกจากจะมีความพิการตาด้านซ้ายแล้วก็ยังเป็น โรคมะเร็งลำไส้นะคะ ได้ ไม่โดยไม่ได้รับการช่วยเหลือจาก ทางภาครัฐนะคะ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงสวัสดิการของภาครัฐได้นะคะ จากการทบทวนนะคะ ดิฉันและคุณผ่องศรีวันนี้ได้เตรียมนะคะสิ่งของข้าวปลา อาหารแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งเพื่อที่จะเตรียมพร้อมไปเยี่ยมนายวุฒิจอมวงในพื้นที่บ้านป่าเหียงนะคะ และในขณะเดียวกันก็ได้มอบหมายให้กับน้องวิมลตุ้ยแก้วนะคะ หรือน้องปอได้ลงไปนะคะในการที่จะไปสำรวจ เพิ่มเติมจากการเข้าถึงสวัสดิการและการได้รับสวัสดิการคนพิการจากภาครัฐนะคะ โดยเชื่อมโยงกับ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราตามไปดูนะคะว่าน้องวิมลตุ้ยแก้วได้ และดิฉันได้ไปพบนายวุฒิจอมวงแล้ว และจะได้นำนายวุฒิจอมวงเข้าไปตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็พาไปทำบัตรคนพิการนะคะในพื้นที่เพื่อให้ได้รับสวัสดิการจากรัฐนะคะ โดยภายใต้ภารกิจของศูนย์ประสานงานร่วมกันนะคะ เชิญค่ะตามมาค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนะคะ นางสาววิมลตุ้ยแก้วนะคะ ได้รับการประสานนะคะจากศูนย์ประสานงานองค์กรภาคประชาสังคมนะคะของลำปางนะคะ โดยคุณพี่สิริพรปัญญาเสนะก็จะพาหลายๆท่านนะคะ ไปดู เคสที่นะคะเป็นผู้ประสบปัญหาทางสังคมนะคะ กลุ่มเปราะบางนะคะ ในวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมค่ะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยค่ะ คุณวุฒิจอมวงศ์นะคะ ก็เป็นกลุ่มเปราะบางนะคะนะก็เป็นผู้ป่วยนะคะที่เป็นมะเร็งลำไส้นะคะ แล้วก็อยู่เพียงลำพังนะคะ มีครอบครัวแต่ก็หย่าร้าง เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปดูในบ้านนะคะ เชิญตามมาเลยค่ะ
คุณวุฒิจอมวงศ์ อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เป็นผู้เปราะบาง กระทบปัญหาทางสังคม ในด้านความพิการ ยากจนและป่วยซ้ำซ้อน ที่ต้องการรายได้เพื่อเลี้ยงดูตนเอง เนื่องจากเป็นโรคมะเร็งลำไส้ และมีสายตาที่มองเห็นเพียงข้างเดียว ครอบครัวหย่าร้าง อาศัยในบ้านเพียงลำพัง โดยลูกนั้นไปมีครอบครัว ส่งเงินมาให้ใช้เพียงบางครั้งเท่านั้น จึงต้องหาเลี้ยงด้วยตนเอง อีกทั้งด้วยอาการป่วยจึงส่งผลให้ไม่สามารถทำงานหนักได้ ในเบื้องต้นได้รับการติดตามช่วยเหลือจากศูนย์ประสานงานองค์กรภาคประชาสังคมจังหวัดลำปาง โดยคุณสิริพรปัญญาเสน หัวหน้าศูนย์ได้ลงพื้นที่มอบของใช้และช่วยประสานงานเพื่อทำบัตรผู้พิการ อาสาสมัครได้พาคุณวุฒิไปทำบัตรผู้พิการ โดยการตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล แต่ไม่สามารถที่จะทำบัตรผู้พิการได้ เนื่องจากตาบอดเพียงข้างเดียว ตามพระราชบัญญัติผู้พิการไม่ถือว่าเป็นความพิการ หมอจึงไม่สามารถที่จะรับรองความพิการได้ แต่ก็ทำให้กระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน ถึงแม้ไม่ได้บัตรผู้พิการ และสวัสดิการของรัฐ อย่างอื่น แต่ด้วยพลังใจและทัศนคติที่ดี ทำให้คุณวุฒิจอมวงศ์สามารถดำเนินชีวิต และพึ่งพาตนเอง อีกทั้งเป็นพลังให้ผู้อื่นที่พบเห็นและพูดคุย มีกำลังใจ ถึงแม้ว่าตนเองจะป่วยเป็นโรคมะเร็งก็ตาม
การที่ น้องวิมลตุ้ยแก้วลงไปสำรวจข้อมูลนะคะ ที่บ้านบ่อแฮ้วก็คือบ้านนายวุฒิจอมวงศ์นะคะก็ปรากฏว่านะคะเป็นการไปทบทวนด้วยนะคะเพราะเนื่องจากว่าเป็นร้อยรายแรกของปีที่ปีหกหกนะคะก็พบว่านายวุฒินะคะยังไม่ได้รับสวัสดิการจาก รัฐนะคะจากหน่วยงานใดๆเลยโดยเฉพาะเรื่องของความพิการที่พิการตามาตั้งแต่กำเนิดนะคะทางสปจเลยมอบหมายให้กับน้องวิมลตุ้ยแก้วได้นำนายวุฒินะคะไปพบแพทย์เพื่อที่จะตรวจและขอใบรับรองในเรื่องของความพิการระดับความพิการนะคะเพื่อไปยื่นเสนอให้กับทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในการที่จะขึ้นทะเบียนเป็นผู้พิการและก็ได้รับสวัสดิการ ของคนพิการต่อไปนะคะก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะที่เราได้มีโอกาสไปทบทวนนะคะรายที่เราได้เก็บข้อมูลไว้ตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็ จะเห็นว่าการขาด โอกาสในการที่จะได้รับสวัสดิการต่างๆนั้นของนายวุฒิเองเนี่ยจะนำไปสู่ในเรื่องของการเรียนรู้นะคะว่ามีข้อมูลและจะเชื่อมโยงกันยังไงกับหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบต่อไปค่ะ